สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้พาน้องกับสโนน้อยมาจ่ายตลาด จ่ายตลาดซื้อไก่ ซื้อขนมเส้นไป อ่ะ โอ้ ตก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  <laughs> 310 บาท ไปเฮ็ดขนมเส้นกิน ขนมเส้นย่างลูกชิ้นเนาะ เอาให้น้องก็ได้ ตลาดสด ตลาดสดโพนพิสัย เอ้ย เฝ้าไร่ <laughs> ตลาดสดเฝ้าไร่โพนพิสัย ไปย่างโพนพิสัยมากก็เลยลืมข้าว
มาคาเฟ่ดีกว่า
ไปอยู่วะ ขี่รถบอกไปทางบุญวะ
บ่ สาย
สายๆ เออ สายๆ ค่อยไป นี่เป็นน่ะ ไก่ มากับน้องสาว มากับสโนว์ อาบน้ำแต่งตัวงามๆ ไปเที่ยวคาเฟ่จ้ะ ไปเที่ยวคาเฟ่เนาะ สโนว์เนาะ เสื้อปุ๊บ 310 บาท
มันเอาไปไหน
500 ไปแลกเนาะ เอาไปแลกเด้อ ตลาดสด ตลาดสดอยู่เฝ้าไร่ ฮะ พ่อ ซ้ำนี่แหล้ว มันก็มีซ้ำนี่แหละ สิเฮ็ดขนมเส้น ครับ มันสิเหี่ยเด้อล่ะ ไป สโนว์ลูก ตลาดสด เด้ ตลาดสด ย่างเบิ่งอันทางปุ่นนำ เออเนาะ ย่างเบิ่งทางนี่ละ เส้นนี่ละ ซอยนี่ละ ย่างเบิ่งซอยนี่ อยากได้อีหยังไปนั่นบ่ เห็ด โอ้ เนี่ยได้ผักกันจอง โอ้ อีปู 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 อ๋อ คนน้อยมาเฝ้าอีปู คนน้อยเฝ้าอีปู คนน้อยเฝ้าอีปู ไป เอาหยังอีกบ่ เอาหยังอีกบ่ ร้านของอันหญิงอันนั่นละ ร้านเดียวกัน หญิงฟ้า หญิงฟ้า ร้านเดียวกัน สามร้าน ฮะ มาเปิดงานอยู่นี่บ่ โอ้ ไป ขึ้นรถเลย กลับบ้านกัน ซื้อของเสร็จแล้ว เอาไว้ข้างหลังรถก็ได้เนอะ แล้วรถสีนี่ เออ เด เราซื้อของแล้วก็ใส่หลังรถเลย ไป บัดนี้ไป
งับขึ้นได้ปะล่ะ
ฮะ
งับแน่นปะล่ะ
เบิ่งมือ เออไปขึ้นรถลูก ทำดีๆ เรื่องมันมีสิเปิดให้ ไปขึ้นรถ เออ
เลี้ยวเลย
ซื้อของเสร็จแล้วเฮาก็ขับรถกลับบ้านไปเฮ็ดขนมเส้นกินพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ดีเด้พี่น้องเบิ่งทงไฮ่ทงนาบ้านเฮา บางคนก็เกี่ยวข้าวแล้วบางคนก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว ได้บรรยากาศดีอีหลีตอนเช้าๆอากาศเย็นเย็น พาพี่น้องมาขับรถเลาะ ชม ต้นไม้ชมวิวตอนเช้าๆ
ตรงใหม่ไม่ใช่ตรงใหม่
ลางคนเพิ่นก็ใส่คนเกี่ยวเนาะจ้ะลางคนเพิ่นก็ใส่ รถเกี่ยว ขันคนมัก วิถีเดิมๆก็ใส่คนเกี่ยว ระลึกถึง ความหลังเนาะก็ใส่คนเกี่ยวก็ได้บรรยากาศดีกว่าใส่รถเกี่ยวเนาะจ้ะ นี่ เห็นบ่อู้เห็นบ่เพิ่นเกี่ยวแล้ว อันนี้ใส่รถเกี่ยวเด้น เห็นบ่ใส่รถเกี่ยวเด้น ไปใส่กันเนาะรถพ่วงคันนี้เนาะ ปุ่นข้าวเหลืองเต็มอยู่พี่น้อง ข้าวเหลือง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีอีหลี ผู้ใดอยู่ทางไกลอยู่ในเมืองกรุงเทพอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องก็เบิ่งคลิปนี้เอาเพื่อ หายความคิดถึงเนาะ หายความคิดถึงอยากมาบ้านก็เบิ่งคลิปนี้ก่อนไปก่อนเด้อจ้ะ เก็บเงินหลายๆจังค่อยกลับมาอยู่บ้านเฮาพี่น้องจ้า
หลายเท่าไหร่คะ
หลายเท่าใดคะหลายจนใช้ชีวิตอยู่ได้จนถึง ทั้งชีวิตพุ่นละ <laughs> ใช่ร้านก็ สอดีดีๆถามดีดีๆเด้ <laughs> นี่มากับน้องสาวนะคะ เออ
หน้าสด
หน้าสดปะ สิฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง
อีกแป๊บเดียว
เออ อีกแป๊บเดียวนึงก็ฮอดบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วให้น้องสาวเปิดประตูบ้านให้ค่ะทุกคน
พี่เพิ่ม พี่เพิ่ม
เดมาฮอดบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้วคุณน้องสาวน้องชายกับพากัน สิเฮ็ดอีหยังบุ
น้องมาเร็ว
มาสิถือ
อ่ะเอาอันนี้ก่อน ขนมตัวน้อย
ป้าดขนมเส้น ขนมเส้น คุณหิวนึ่งแน่งนึ่งแน่งไปแล้ว เด้ ซื้อของมาแล้ว นี่พี่น้องได้ลูกชิ้นได้หยังมาพร้อม ขนมจีนซื้อมาสี่โป สี่โปใหญ่เน้นๆเลยคุณ เห็นบ่ มาแล้วนะคะทุกคนต่อไปนั่งจีกับสิเฮ็ดกับเขาวพุ่นละถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วพุ่นละพี่น้องมันสิยาก
หมอเอาหมอหน่วยใหญ่หมอแกงหน่วยใหญ่
เออ นั่งจียากเฮ็ดขนมเส้นเดียวถ้าเบิ่งตอนกินเด้อจ้ะ พูนเห็นบอกคุณพากันตักอยู่คุณ เอากินกิน กินได้หลายนะเปียก
ตัวน้าคนละไป
หมกทั่วเอาเนี่ยต้มกินเนี่ยเด้อนี่หมกทั่วแหละทั่วเละ
ในจานลูก พี่ถวยอยู่พี่
หมกทั่วนี่เอาเนี่ยต้มกิน
กินได้หลาย
ลุงแม่ลุงแม่
ไปอาบน้ำ
กินจะข้าวกัน
กินจะข้าวก่อน
เออหิว คนเฮ็ดหิว มือสั่นล่ะคุณเฮ้ย ขนมจีนหม้อบักใหญ่ๆ หม้อข้นๆกินไปกินไป
นั่นคิวจานมาละ
กินไปนะเปียก
มา
โอ้ยคนเฮ็ด
ในจานใคร
จานฉัน
จานฉัน
พี่หม้อพี่
นะ
อ่ะกินไป ไปกินกินกินอิ่มอิ่มแซ่บแซ่บ เฮ็ดแล้วแล้ว สามสี่โป๊ะ พัก
ยาวไร
ไปในห้องเฮ้าพี่ลูก
ค่ะ ยังไม่ขี้เกียจ
กระดาษทิชชู่มาให้ย่านุหน่อยนะ
คิวไม่สบาย
เชื่อดอก มันไม่ได้นั่งรถ
มาจ้าได้เวลากินแล้ว
มันจะไปชวกทำไม
ฮะ เอามาหมดเลยลูก
ปูนปูนปูน
ขอบคุณค่ะ
ก็ซื้อมาเราแต่ว่ามันไงครับมันตัวหน่อยเลย เจ้าซื้อมาไง
ใส่ยังไง
ใส่เอ็ม
ใส่เอ็มเรื่องไป
อืม ง่ายมือมันหน่อย
หนูอาบน้ำยังคะ
ว่าแม่นอันนี้มันบูด
เราพาแล้วต้องเหมือนหลายโพดหลายตัว
ยังบูดลูก
อันนี้ขี้หนู
มาบูด
คือใส่อันคือใส่อัน
บิ๊กเกียมมันอันนั่นลูก
แข็ง
แข็ง
มือมากก็ใส่เอาใส่อันนั้นอยู่ได้หรอ ไม่เอาไปใส่แน่อันนั้น
เอ้า
กระติกอยู่
สโนนไปกวน มาจ้ากินขนมเส้นจานไทยจานมันเลยนี่
บุฟเฟ่ขนมจีน
อย่าทำอย่างนั้นสิลูก ใจไม่ดีได้หนิแบบนี้นะ อ่ะ มันเปิดให้แล้วนะ
ขนมจีน น้ำยากะทิ
เห็นรถไฟบ่มามันขึ้นไปสวนมาเห็น รถก๋วยเตี๋ยวเห็นรถ
ถ้าจำมาจะใส่ เดี๋ยว
แม่มักเข้มผู้มักหวาน
พริกดำ พริกดำ
ไม่เข้มไม่ดำ
ยังกินกัน้
โอ ใช้หอมน้ำตาล
แม่มักเข้มผู้มักหวาน
ยิ่งย่างหนูไม่ใส่น้ำตาล
มัน กินทุกเทื่อเลย
กะทิมันหวานอยู่แล้ว
อร่อย แม่จ๋าคือว่ามานั่งกินน้ำกันวะ
มันเต็มแล้วค่ะ
มันเต็มแล้วค่ะคุณดิ
ขนมเส้นยำมื้อเช้า
เที่ยวไปเที่ยวว่าทักบอกว่าที่ เอาหายไว้มันได้ไปเที่ยวไทยมันใส่ เมื่อมันใส่เมื่อสภาดี
เบิ้ลอีกจานค่ะ
เบิ้ลอีกจานไปได้คน
เบิ้ลอีกจาน
สมอยากเนาะ เอากินแบบมาหัวท่านเจ้า
โนค่ะ
กินไปตอนนี้ละเนี่ยอันนี้ก็กินเนี่ย
บ่
เขาขึ้นกันกินไปตอน เมื่อปี
กินตะกุ้ง
ทีไรแม่นุ่มนมเรา ลงรถ
อืมขึ้นมาไปไหมไปไหมไปไหม นี่นี่
เป็นยังไง
กับคนมัน
เมื่อมันลุกดีแล้ว
ก็นั่น ก็คนมันทะเลาะกันเนาะ
ดีตัวบด ยางต้องรถตอนแรมอยู่อะ
บ้า
มันละเมอ
เอามือ
ละเมอนี่เลย
ที่ได้กูลงรถเลยว่ะ
อันนอนอยู่ในรถกันยังไงละเมอบ่ แม่กับลูกก็ถือกัน
จะได้แห้งมาน้อยอย่างสุดเนาะ หรือว่าขาพ่อบ่
เราขาดเราไม่ขาแม่มัน
ทักเงินทักแต่ยังทักบ่พอใจทุบนั่นทุบนี้
ทุกพัดนุ่มพัด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะอะไร
อันนั้นลูก
มันแข็ง ไม่ใช่แก้ว
ได้จังไหนหมู่ว่านเลยก่อนสิมา คือทานได้ถึงได้ยังนั่งร่วมกันอยู่
เก็บรถโดนบ่ ไปเอานี่มาอีกเหรอลูกแต่ชาเขียวไป ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันลงมามาเฮ็ดตูแบบอัน
ไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปเลย
คือตะกอน เห็นปฐมจัดการเลย ไอ้ภูมิจัดการเลย มันสิแล่นเพราะว่าไปวัด
ขอบคุณค่ะ
แดงไปได้อยู่แต่ มาจากเงียบเลย
กลับตรงเวลา
อ่ะนั่งดีๆลูกให้ดี
คันหาว4 โมง 5 โมงกลับเลยหา4
เออ
โมงแรง5 โมงแรง
กวาดบ้าน
มาโลเอาชาเขียวมาเนี่ย
กวาดบ้านเช็ดบ้านเก็บเสื้อผ้าดีๆเป็นที่เป็นทางล้างจานล้างจานน้ำมันแล้ว
ไอ้เจียวนี่
เรียบบอลลูก
เก็บเสื้อผ้า
ที่ไปเที่ยวได้ก็ไป
เก็บเสื้อผ้า ไปนอนวัด
อ่ะ แซ่บแซ่บน้ำไอ้เจี๊ยบกับสิเบิดล่ะ
สงกรานต์มันไปเรียน ไปบวชเนี่ยอยู่วัด
น้ำไอ้เจี๊ยบเฮ็ดมาสู้กินน้ำชาเขียว
จังบวชแท้
กินเทละอย่างน้ำชาเขียวชาไทย
เดี๋ยวไปท่าไทย
ยังเดี๋ยวมันจะตีกัน
ถ้าใช่แสบก็ใช่เสียว
เดี๋ยวเรา
นี่เสียบ
สีชาเขียวกัน แล้วมันสีหวานมันบ่หวาน
มันออกหอมหอม
ลองเบิดปี
เขาแม่เนี่ย
แซ่บ ของอีแม่กับชาเขียว
กินชาไทย
กินชาเขียวงั้นเบิดซะก่อน
ไปว่ามากมาที่กินหลายกระโมง
ชาเขียวหอม
<laughs> ยังว่าบักติ้วกินหลายกว่าหมู่เนาะ
เออ
อย่าง
คันว่ากินอีหยังเนี่ยผู้บ่ค่อยได้กินได้บักกันบ่ค่อยกินข้าวได้กินหยังเด้ผู้แอลเพิ่นบักกันกินหลายกว่าหมู่
ไปใส่อีกทำไม เอาตีนใส่กับมันใส่ไหมไป
อย่าง
หลายอยู่ไป ถึงอิ่ม
แต่ก่อนนั้นมันเช่าอยู่ มันกินก๋วยเตี๋ยวมาก ก๋วยเตี๋ยวร้านห้าง
น้องสาวกลับมาจากชลบุรีมาส่งเด็กหน่อย
แซ่บเนาะ
ก็เลยเฮ็ดขนมเส้นสู้เด็กหน่อยกิน
สวัสดีครับ
น้ำแม่งน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลือกร้านกินหลายหลายร้านบ่แซ่บครับ
กินตีนไก่นะคะ
กินไก่ฮะยังก่อนอะไรก็แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวขึ้น
แม่นอยู่ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกินหยังกินดูดูต่อดูแรงบ่แซ่บ
บ่ร้านนั้นบ่แซ่บอี
ร้านอื่นของแม่ร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวอันมาเติมทาง
โอ้สู่ของยายบีบ่ได้
เดี๋ยวห่อกลับบ้าน
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์
เราก็บ่ได้อันนั้นเนี่ยวะเขาเอิ้นอิหยังก่อน โลโก้เห็นไหม อาหารอร่อยเห็นไหม
ไป
เนาะ
มาดิ
อืม
ด่วน
เรามีสอบพวกตัวก็มาถ่ายรูปเราเนี่ย
เดี๋ยวพี่บอกว่า จะบอกนะลูก เออไปเลย มาให้เลย
เออ
ไปได้งูเป็นเดี๋ยวพี่บอก
ไปเดี๋ยวนี้
จ้า
เจ้าบอกว่า
อืม
เจ้าแววอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องเรา
ไป
ฝาก
โอ้พากันเบิ้ล อูเปียกกับเบิ้ลเออ
อย่างคือไปเบิ้ลที่เป็นรักมาใหม่ บึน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 ให้เบิ้ลถาดเลย
ติดมาแล้วเดี๋ยวก่อน
อืม
ตุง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 บัวตุงติงไปติง
ได้เออสั่ง
กินมาแล้วนะ
มันพากันตักก็สองสามติ่งเนาะ
อันนี้สามคือสามตี
กินเดียว
สามตีน
อะไรวะ ไม่
ของ
อิ่มแล้วเหรอ
ตักมาเลย
ของจางหากินนะ
มันไม่
ไปตัดคำอันนั้นออกนะ
แล้วเส้นไหม
อ่ะ
อ๋อเจ้ามามาอย่างไรเหรอ
มีบ่
จักแล้ว
ไปตัดอันคำอันที่บอกพูดพูดบอกออกนะ
อืมเออนี่
อืมครับ
อืม
รู้โทษ
เอาอีกไหม อิ่มแล้ว
แซ่บบ่แจ่วอ่ะเอาไป
ครับ
แซ่บจีนะ ของยายอำลาก็ของยายเยื่นจะแซ่บ ยายเยื่นเนาะ
เรื่องมันเห็ดสุกเนาะ
แม่แซ่บบ่แม่
ของยายอำลามันเผ็ด
น้ำหลายจะได้อย่างน้องแบบน้ำใส่ไปละ
นี่เอาของพุ่มมา
กินหมดกินหมด
อิ่มแล้ว
บ่
ยิ้มยังไว้แท้ ตักมายังหลาย
จริงๆกินควงหา
อืม
เพื่อเขาจะไปซื้อเพื่อเขาจะเฮ็ดหยัง
ว่าเหมือนจักบาท
ตัก
เป็นพัน
อุ่น บริษัท ไม่ได้เปิดแอร์อุ่น
หืม
หนาวก็หนาว
เอา
มามีค่ะ
หนาวสันติ
มันหนาวมันเลิกเริ่มตามมาเวลามันขึ้น
มันหนาหนาว
น้ำมันขึ้นยังหนาวในรถ
เมื่อคืนไปเปิดแอร์
ไม่ให้เปิดกระจกเบิด
อืม
ขึ้น
เปิดแอร์นี่
อืมมันก็ไม่เปิดเลย
เปิดแอร์เนี่ย
เปิดกระจก
คนหนึ่ง
แค่ปุ่นบ่
อืมป้าเปิดว่างอัน จึงผม เป็นผู้บ่ห่มผ้าเนาะแม่มึงก็พอมึงจะนอนบ่แม่มึงห่มพ่อมึงก็ห่มมาคือห่มห่มจังไหนนึง นึกว่าพากันฮ้อนเนาะ เปิดแอร์ให้จ้ะ
ขับรถมาซอยพร
บ่า
มันจะอุดร
ตื่นมา
ครับพามาจาก ยังไม่ถึงอุดรเลย ผมเพราะว่าปี
อืม เก่งเถอะวะ ขับอีกเด้อ
บอกท่าน
ลงทางสองเทือ
มันบ่ค่อยเชื่อปานใด
ลงทางสองสามเทือ
บ่า
ไปรับหรือเปล่าบัว
รับได้วะ
มันต้องมีบ้างนะ
ง่วงนอน
มึงมาสตีเลย
ครับ ครับมันเก่งๆคือจังยายน้ำยายน้ำเห็นบ่ยายน้ำยายน้ำครับเก่งเด้อยายน้ำครับไปฮอดอันสาเกี่ยว
ไปเอาทิชชู่เซ็ต
หรือน้ำครับเดี๋ยวโตมันก็ทำได้แล้วเนาะเนาะ
เอออันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานี่
โอ้ของอันรถคันนั้นเกียวโต้บ่
เดี๋ยวโตรถเก๋ง
โอ้สมพอมันไปปืดเดียวรถเนาะ
รถจะกอบ
เดี๋ยวเลยมันบ่ได้คือเกียร์ตั้งแต่เด็กมัน
อืม
เดี๋ยวซ่าๆได้ มันกันใต้เกียร์สูง
โอ้
ดับ
สมพ่อแม่นมันว่า ขับรถเก๋งขับง่ายขับรถกระบะขับยาก
ไปแดกมันดับเลย
แม่จองมึง
อีปุ้ยวะ
ร่วมพ้นคน กลับมาจากชลบุรีแล้วมาเห็ดขนมเส้นสู้น้อง
แม่ก็บอกชาไทยไม่กิน หืม ชาไทยไม่กินไม่กินหรอก
คุณนายยายปุ่นกินจนเบิดเนาะแซ่บหลาย
มันก็ มันเป็นแม็กมาใหม่
จิ้มชาไทยเลย
แม็กตัวเก่า นั่งนะ
ชาไทย ที่อ้นว่าหวานมาสั่นหวานคือสิแซ่บเนาะ
กินหมดกินหมดเอาพวกกินในม้วนน่ะ
เพราะว่าแม่เรามากินหวานๆเนาะ
กินไปเรื่อย
มันไม่อิ่มหรอก
ฝืนกินเลยฝืนกินมันอ้วน
อร่อยไหมคะ
ไอ้จู่อยู่ไหนเนาะ
กันอิ่มกับพ่อเท่านั้นมันอ้วน
จับบ่
น้ำไม่กินหลาย
ถึงน้ำลาย
อืม
โอ้เสือก็เสือไหมเสือใส่กางเกงไหม เสือผ้าที่นี่บ่ใส่บ่ได้แล้วกันบ่มีใครใส่แล้วกัน
ที่ตัวได้ก็อยากได้อยากได้อยากได้หมด
ซื้อพื้นได้ก็คับซื้อพื้นได้ก็คับ
นี่อันนี้มากกางเกงยีน
จะไปให้อ้ายใส่
เก็บไว้ให้มัน
อันเราเสื้อแดงอันใดที่ว่ามันหาย
เนี่ยหอม
อยู่ในห้องบ่
ไม่เอาไปแล้ว
บ่อยู่บ้านใน
บอมันเป็น
อยู่บ้านใน
โอ้เห็นแล้ว
แม่นบ่
ใส่บ่ได้เก็บให้น้องเลยเนี่ยบอก น้องยังวะ
สกาย
เลิกน้องสกาย
เออไปพี่น้องก็เลยลูก เสือไผ่มันบ่เห็นเสือบักติ้วบ่
อืม
เออ
มันแดงนะ
นี่ หว่า มันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่เฮียนนั่นล่ะ
หรือมันใจไปอุดรตอนที่แรกน่ะ
เออเราก็นึกว่ามันพากันลืมมาอยู่ดอน
บ่
บ่ลืมดอกมันแก่แล้วมันก็ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้โลด
มันดื้ออยู่ดอก
บ่ได้ลืม
ใส่มาอยู่ใส่มาอยู่
มันอยู่กับเก็บไปใส่ในกระเป๋าอยู่ดีๆ
เอามันก็มาอยู่นี่แหละ
บ่แม่นตรงตรงไหนรอบแรกที่ใส่ไปรอบแรกบอก
ถ้าบอสันแม่นกกันซัก
อยู่เฮียนหลังในพู้นล่ะ
บ่ตามบ่ได้เอามา
เนี่ยหลังในเพราะว่ามึงบ่เอาไปมึงเอาออกสามตัว
อืม
แล้วมึงก็กินขาวหกตัว
เก็บตั้งแต่แม่เก็บในห้าวหมดเลย อืม
มึงบ่เอาไป ว่ามันมีอยู่
ในห้าวอันตากขายหันเก็บมาหมดเลย
แซ่บ แซ่บแห้ง ไป
ไปไหน
มันไปมันบ่ดีบ่จุ่ม
ไปอาบน้ำก่อนอิ่มแล้ว